วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบแปลงร่างกันในบ้านผีสิง โดยกติกาของเรานะครับ เราจะให้คนแอบแปลงร่างเป็นผีไทยตัวไหนก็ได้ แล้วก็ไปหาที่แอบเนียนไปกับฝูงผีพวกนี้ จะเดินเลยอยู่เฉยๆก็ได้นะ แต่ห้ามทุบบล็อกหรือวางบล็อกเด็ดขาดเลยนะครับ โดยคนหาเนี่ยจะมีไฟฉายหนึ่งอันกับปืนหนึ่งกระบอก แล้วก็กระสุนอีกสิบห้านัด จะต้องหาผีตัวจริงให้เจอในสิบนาที ไม่อย่างนั้นจะถือว่าแพ้นะครับ ถ้ายิงจนกระสุนหมดก็ถือว่าแพ้เหมือนกัน แล้วก็ที่แอบของเราจะมีป่าหนึ่งผืนกับบ้านอีกสี่หลังนะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจแล้ว อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหมู่บ้านผีสิงเรียบร้อยแล้วนะครับผม อือหือ ตอนนี้เรามากับไฟฉายหนึ่งอันนะครับ เราสามารถกดเปิดปิดได้นะ ก็คือเราจะมีไฟฉายกับ ปืนหนึ่งอันนะครับผม ปืนเนี่ยเราจะมีกระสุนอยู่ประมาณสิบห้านัดนะครับสิบห้านัดนี้ถ้าเกิดว่าผมยิงไม่โดนหรือยิงไม่ถูกเนี่ยก็ น่าจะถือว่าจบ เอ้ย ตะกี้เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ เอ้ย คิริผมเห็นนะเป็นควายอ่ะ <laughs> ก่อน
เอ้ย เอ้ารู้ได้ไงผมเป็นควายเอ้ยหลอกด่าผมแล้วเนี่ย
ไม่ก่อนก่อน ไม่ก่อนที่มันจะโผล่ออกมา มันกลายเป็นร่างคิริแล้วมันค่อยไอ้นี่ออกมาไง
อ๋อ อ๋อ ไอ้ยขี้โกงอ่ะขี้โกง
มันมัน มัน มันจะเป็นร่างคิริวีหนึ่งอ่ะไปหาเทพใหม่ไปหาเทพใหม่ไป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 
อ่าโอเคโอเค
Two hours later.
หมาตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆของผมจะหาที่แอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องออกตามหาแล้วนะ อือหือบรรยากาศโคตรน่ากลัว เรามีไฟฉายหนึ่งอันกับปืนหนึ่งกระบอก โอ้โหมีเสือด้วย อู้นั่นทีหยด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นิ่งไว้คิดว่า
เดินเนียน
เฮ้ยใช่เปล่าใช่ใช่
ไอคนที่เดินเนียนใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่าลองยิงดูดิลองยิงดูดิ
ไม่เอา ผมเหลือกระสุนน้อย อุ้ยใครมันทิ้ง
อ๋อ
ใครทิ้งเศษซากขนมปังเอาไว้
ใครไปกินขนมปังไม่เก็บ
ใครไปกินขนมปังไม่เก็บ
อะ
มันมันอยู่แถวนี้แน่นอน
คิดว่ายืนนิ่งๆคิดว่ายืนนิ่ง
ให้ผมเดานะ ผมว่า ผมว่าต้องมีคนเป็นควาย
เอ้า หลอกด่าเนี่ยอันนี้หลอกด่าเนี่ยความในใจ
<laughs>
ๆผมว่าใต้บ้านมันเย็นดีอ่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> ใต้ถุนบ้านมันก็มีอยู่สองหลัง
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย มาถึงปุ๊บ
เฮ้ย
อะไร
หันหน้าหนีเลย อุ้ย ควายตัวนี้ปุ๊บ ผมผมเดินมาปุ๊บหันหน้าหนีเลย
นิ่งไว้คิดว่า ต้องหายใจไว้
เอ้ยไอ้หันหน้าหนีผม
ไอ้ก็ลองยิงดูก็ลองยิงดู
ผมขอผมขอรอนะ
ใช่เปล่า
เอ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ว่า
<laughs>
คือ คือถ้าเรายิงถูกตัวนะครับ เรายิงถูกตัวเนี่ยจะมีชื่อด้านล่างขึ้นนะครับ ว่าเป็นเพื่อนของเรา อืม ตอนนี้ผมเหลือกระสุนแค่สิบสี่นัดนะครับ ผมเทสไปแล้วหนึ่งคน อืม มีใครเป็นเสือไหม
เอ้าจะบอกทำไมล่ะเฮ้ย
<laughs> เอ้ย มันก็ใบหน่อย กระสุนมันน้อยอ่ะ
อ่าใบให้ผมมีสองขา
สองขา
ผมไม่มีขา
เอาเลยนะ เอาเลย แม่งมีสองขากันทุกตัว ไม่มีขามันก็มี
เอาไม่
ไม่ไม่มีขาน้อย
สองขา
ไม่มีขาก็มีแค่กระสือ
เฮ้ย
กับกระสือกับไอ้ผีหัวขาดไอ้หัวไอ้หัวน้อยๆอ่ะ
ผมบินไม่ได้
ผมอาจจะต้องลองเข้าไปหาในบ้าน โอเคในบ้านในบ้านเหมือนจะไม่มี อยู่ไหนกันน่ะ
ผมชอบอยู่ข้างนอกอ่ะ
ห้องน้ำก็ไม่มี
พี่ว่าบอก
ไหน
เออผมชอบอยู่ข้างนอก
ผมมาดิคิดว่า ว่าผมจะแพ้ยังไง
ไม่ไปแอบไหนกัน
จะแพ้ยังไงเนี่ย
เอ้ยมันต้องมีคนเป็นหัวแน่เลยผมว่าหัวน้อยๆอ่ะคือคือเท่าที่ผมลองลองเทสมานะไอหัวนี่หายากสุดแล้วหัวมันเล็กมากจริงไอไอหัวผีหัวขาดอ่ะ
ยังไก่ข้างหลัง เฮ้ยเกือบเห็นกูแล้ว
<laughs> ใช่เหรอ
ผมหลอกให้ยังไก่หันหลังคิดว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไก่มองหน้าผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ เนี่ยผมว่าอยู่บนบ้านทรงไทยนี่แน่นอนบ้านลาตี อยู่บ้านลาตีใช่ไหม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไก่เดินมาคือเด่นเลยอ่ะผมบอกยังไงหันหลัง
<laughs> เหลี่ยมว่ะโคตรเหลี่ยมอ่ะคุณ
ใช่เหรออยู่ไหน
แต่ไม่หันจริงด้วยนะ
คุณแชมป์โคตรเหลี่ยม
ยังไก่หันจริงด้วยผมวิ่งเลย
<laughs>
มันไปแอบไหนกันวะ
อ่ะให้ผมใบ้ไหม
เฮ้ย
ให้ผมใบ้ไหม
เอ้ยเอ้ย
เอาเจอแล้วเหรอ
เอ้ย
เจอแล้วเหรอ
ไม่รู้ผมเห็นอะไรแวบแวบแวบ
<laughs>
ผมเห็นอะไรแวบแวบ มันจะต้องมีสักตัวแน่นอนตรงเนี้ยมันจะต้องมีสักตัวเว้ยผมว่านะไอเพราะว่าแบบสังเกตที่ใกล้ที่สุดอะแบบที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัย
คือหัวจิ๋วเดินได้
อ่า
ที่สุดคือมันจะอยู่ใกล้ผมเว้ยมันจะทำเนียนเดินมาแบบเดินแบบเดินใกล้ๆผมอะ
ผมห่างจากย่างไก่ไม่เกินสิบบล็อก
เอ้ยไม่ใช่โอ้ยผมเหลือสิบสามนัดแล้วอุ้ยเวลาผมลืมดูเวลาเลยเวลาเวลารถนี่มา
ไก่ผม ไก่ตอนนี้ผมห่างจากย่างไก่ไม่เกินหกบล็อก
ใช่หรอ
ผมวิ่งวนอยู่
<laughs>
<laughs>
บูมเอช โอ้ยเฮียโดนเฉย
เอ้าอุ้ยเอ้าถูกเฉย เอ้า
โอ้
เอ้าโอ้โอเคครับคุณตายแล้วคุณต้องขึ้นไปอยู่บนฟ้านะขึ้นเออ spectate ไปเลย
ยี่ว่าดูผมยี่ว่า
โอเค
เออ
ยี่ว่ามาดูผม
ตอนนี้เราเหลือแค่คนเดียวแล้วครับเราเราเราเจอแล้วนะเราเจอแล้วนะเราเจอหนึ่งคนแล้วครับตอนนี้เราต้องตามหานะผมเดาว่าต้องเป็นหัวหัวหัวขาดแน่นอนมันอาจจะเป็นแบบ
โอ้โห
ตัวตัวน้อยๆแบบมุดมุด มุดอยู่แถวนี้แหละผมว่า
กระโดดโชว์เลย
เอาใบดิใบดิใบดิ
มัน คือมันมองเห็นผมเว้ยมันต้องอยู่แถวนี้แหละ
<laughs>
ผมอยู่กับควาย
ไม่ เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
เอาสองละสองละเอาสองละ
มันตัวนี้กระโดดไม่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
แป๊บหนึ่งโอ้ยเอ้ย
<laughs>
เอ้ย
คือผมขึ้นมาแล้ว
เอ้ยโอ้ยยิงไม่โดน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมดหมด เรียบร้อย
เออ
โคตรแม่นเลยแม่งเอ้ยกระโดดไม่ได้
โอ้เอ้ยผมเดินผ่านไปได้ไงอ่ะตอนแรกที่ผมขึ้นไปข้างบนบ้านอ่ะผมเดินผ่านไปได้ไง
ก็เวียนเนี่ย เดินจุกอยู่ที่บันไดเนี่ยจะหาเจอได้ไงก่อน
คือตอนนี้ผมต้องรอเพื่อนๆไปแอบกันนะครับอันนี้เราจะเริ่มเริ่มตาที่สองกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนหาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนแอบบ้างนะ
Two hours later.
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่าเปิดไฟฉายพร้อมรันฮะเดี๋ยวผมต้องควักปืนก่อนปืนอยู่ไหนโอเค พร้อมมาลาวทูผมบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนฮะผมเซียนแล้วซ่อนแอบนี่เล่นตั้งแต่เด็ก เท่าที่สังเกตนะ พวกพวกเขาจะไม่ยอมแบบเป็นตัวใหญ่ๆแน่นอนเพราะตัวใหญ่มันน่าจะแบบเป็นเป้าอะเป็นเป้าง่ายมาก อืม รอบนี้ผมอาจจะต้องแบบหาลึกกว่าเดิมนะเพราะว่าดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าแบบในๆกันแล้วคือรอบแรกเป็นการวอร์มเป็นการ test นะครับผมเลยเลยอยู่แถวๆด้านหน้ากันไอ้บ้านหลังเนี้ยน่าสงสัยน่าสงสัยมากเพราะว่า อืมพื้นที่แอบมันเยอะมันมีคอกวัวด้วยมันมีคอกหมูด้วย
<laughs>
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 เอ้ยไม่ใช่ว่ะโอ้อุตส่าห์ test ตอนนี้ผมเหลือกระสุนอยู่สิบสี่นัดคอกหมูไม่มีนะคอกหมูไม่มี ตอนนี้อยู่ไหนมีคำใบ้ไหมเอาไว้เดี๋ยวเวลาน้อยค่อยให้ให้คำใบ้ดีกว่าตอนนี้เวลามันยังเยอะอยู่
อ่า
อ่าก็คือแบบ
อย่าไปมองหน้าอย่างนั้นดิมองอย่างนั้นไก่ก็รู้ดิ
เฮ้ยก็ที่ใกล้ที่สุดไหนมันเอ้ย
ทำไมมาแอบในพุ่มไม้ไอผิวหัวขาด
เฮ้ย
เอ้ย
ทำไมแอบในพุ่มไม้ ผมว่าใช่มุมนี้มันได้นะผมว่านะผมผมผมลองเลยเอ้ยไม่ใช่
อย่า เอ้ย ไม่ใช่ผม
ได้ โอเค ตอนนี้ผมเหลือสิบสามนัดฮะโอ้โหรอบรอบรอบนี้ยากกว่าที่คิดนะ ผมบ้านน่ะผมขี้เกียจเช็คบ้านมากเลยบ้านมันน่าจะวุ่นวายน่าดูเดี๋ยวผมเช็คหลังนี้ก่อนแล้วกัน อุ๊ยทำไมบ้านนี้มันแปลกๆพื้นยังเป็น ดินอยู่เลยแล้วก็
<laughs>
<laughs> แล้วก็ เออของกลับด้านหมดเลยทุกคนไอ้บ้านหลังนี้หลอนนะนี่ดูทุกคนดูดิปกติเขาจะหันเก้าอี้ออกมา
เออ
ข้างในนะเอ้ยปกติเขาจะหันเก้าอี้เข้าไปข้างในแต่นี่เก้าอี้มันหันหันออกมาข้างนอกตู้เย็นก็หันกลับเข้าไป ของมันกลับหัวกลับหางหมดเลย
เขาเรียกว่าอีสเตอร์เอ็ก
เฮ้ยคนดูของกลับหัวกลับหางหมดเลย
ทำไมเสือมันกระโดดสูงกว่ากระต่ายอีกอะ
อ๋อมี ใช่เหรอ
<laughs>
เสือมันก็โดดสูงเหรอ
คุณน้ำเห็นเหรอ
<laughs> ไอ้มีคนเป็นเสือมีคนเป็นเสือ ต้องมีคนเป็นเสือแน่นอน
ไม่ไม่ไม่มันคือควายผมดูผิดควายลายไงใช่ใช่
ใช่เหรอ
เสือเสือ
ใช่
ควายลายสีส้มอ่ะ
เสือ
เออนี่ผมเจอแล้วตัวดึงใช่เปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ลองยิงดูดิ
ใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
ใช่ปะเนี่ย
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
เอ้ยถ้าเรายิงซ้อนมันจะได้สองคิวปะวะ
เอ้ย
ก็ลองดู
โอ้ยไม่ได้โอ้เสียดายนึกว่าหาวิธีไอ้นี่ละ ไม่ใช่เสือตัวนี้เดี๋ยวนะ โอ้โหโอ้โหได้บรรดาผีทุกตัวเนี่ยผมผมหลอนไอ้นี่สุดแล้วทุกคนดูคือผมหลอนไอ้ผีที่หยดสุดแล้วหน้าแม่งโคตรหลอนเลยดูดิโอ้โห
เฮ้ย
คุณเดี๋ยวมาเร็ว
เพราะแต่ yangkai ก็หายหายไปจากเรานานแล้วนะคิดว่า
ได
เขาไปสำรวจ้ไหนก็ไม่รู้
คุณยำตามผมมาเร็ว
ได้
คุณยำตามผมมา
มันอยู่ในป่ากันปะวะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ คิริอยู่ไหน
เอาผมไม่บอก
วันนี้เสียงคนเปิดประตู
คิริอยู่ไหน
ผมไม่บอก จะบอกทำไมล่ะ
ก็อยู่ชั้นสอง
คิริอยู่ไหน
ผมไม่บอก
คิริ คิริอยู่ไหน
ยังไงเห็นไหมเห็นยังยังไง
เฮ้ยกินนี่มันกระโดดโคตรสูงเลยใส่น้ำหน้าจำบูทแน่เลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอคิริอยู่ไหน
ยังไง เอายังไงยังไม่เห็นเหรอยังไง
ไหน ผมปรับช้างน้อยอ่ะมองไม่เห็น
ยังไงยังไม่เห็นเหรอ เอาจะปรับช้างไว้ทำไมอ่ะ
เอาอย่างงี้ยังไงก็ต้องไปเข้าไปหาดิ ผมไม่
ยังไงเห็น
แป๊บนึง
เห็นไฟฉาย
ไหมเนี่ย
นะผม
ย่างไก่วะ
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ แต่ผมว่าแถวนี้แหละผมว่าแถวนี้แหละไม่ผมเหลือเก้าโอ้ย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 ผมเจอละผมเจอละผมเจอละ
อุ้ยตัวมันเลอะเลยแม่ง
Boom, headshot!
เอาใช่ด้วย เฮ้ยเสือแม่งปีนหลังคาเลยว่ะไอ้เสือ
ไอ้เหี้ยเสือวิ่งราว
ก็ว่าอยู่ทำไมเสือมันกระโดดสูงยังเอามันหมายถึงอย่างนี้นี่เอง
เสือสมิง
เฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายอีกแล้วเหลือคุณแชมป์
อยากจะได้คำใบ้บ้างล่ะ
ผมอยากได้คำใบ้
ผมปาดคอย่างไก่ได้อะ
เอาดี
เฮ้ย มันมีคัตเตอร์เหรอคุณจะมีมีดเหรอเฮ้ยหรือว่าจะเป็นตัวเคียวผิวขาดมันก็มีเคียวเหมือนกันนะ
เอาปาดคอได้เหมือนกันแหละ
ปาดคอย่างไก่ได้อะ
Boom, headshot!
สูตรนี้ใช้ไม่ได้อยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วต้องใบ้ด้วย
เดินตามมาตั้งนานแล้วแม่งเอ้ย
โอเคทุกคนตอนนี้ผมหาผมหาเจอครบทุกคนแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองไปเป็นคนแอบบ้างนะอันนี้รอบนี้ใครจะเป็นรอบนี้ใครจะเป็น
ไม่มีใครโดนฮะเจอก่อน
คิดว่าเป็นเลย
เคลิซาว่าสองรอบเลยอ่าเคลิเคลิเคลิเอาเอาไฟฉายไหมเอาไฟฉายไป
อ่าได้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 
Two hours later.
ตัวนี้แหละ
คุณแจมพร้อมยังคุณแจม ยังไงพร้อมแล้ว
เซอร์ไวเร็วเซอร์ไวเร็ว
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวปรับโซเวลก่อนโซเวลก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า
โอเคพร้อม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 ผมบอก
แล้วก็ตัวใหญ่เกิน
โอเคงั้นผมหาแล้วนะ
เลยว่า โอเคหาเลยหาเลยหาเลย
ผมหาแล้ว เอ้ยมาดิผมวิ่งเลยมาดิ
เอ้ยเดี๋ยวยังไงเขาเชื่อมาแล้วแม่งเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อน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 
ยังไม่ได้แอบเลย
เออ
ไอ้เปิดไฟฉายไงวะอ๋อคลิกซ้ายคลิกซ้าย
กิ๊ก โอเคโอเค รีบมารีบมาผมรออยู่ บอกเลยว่าเนียนมากผมตรงนี้ผมเนียนมาก
อยู่ใกล้กันด้วยอ่ะ เอ้ยมันต้องอยู่กันสองคนเนี่ยแหละ เอ้ยมีใครกระโดดสูงไหมอันนี้
เฮ้ย ผมเห็นคิดว่าละ คิดว่าไม่ถือไฟฉายด้วย
โอ้แต่กี้คิดว่าวิ่งผ่านผมไปอ่ะหัวใจแทบหยุดเต้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะหนึ่ง
หืมเสียงเฉียวหูไปเลย
สิบสี่ละโอ้โห
โอ้
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นอย่างนั้นได้เหรอคิดว่า
โอ้โอ้ อุ้ยคิดว่าคิดว่าอยู่ตรงรั้วใช่เปล่าตอนเนี้ยอยู่ตรงถือไฟฉายอยู่ตรงรั้วใช่ป่ะ
ได้ ฮะ อ่า
เอาคิดว่าแปลงร่างทำไมคิดว่า
โอ้ยสิบสามแล้วอะ
อ่าแกใช้ไปหนึ่งนัดแล้วนะเหลือสิบสี่นัดแล้ว
ไม่ สิบสามแล้วสิบสามแล้วผมยิงไปสองแล้วเมื่อกี้
เอาสิบสามแล้วโอเคโอเค
ใช่ใช่ เฮ้ยอยู่บนบ้านแล้วเปล่า
ผมต้องผมต้องไปหาที่แอบที่ดีกว่านี้แป๊บนึงนะ
อืม เฮ้ยไม่มีว่ะ
ถ้าคิคิริถอดแว่นอาจจะมองเห็นก็ได้นะ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะบ้านหลังนี้มีหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้ เกือบแล้ว
โอ้ my god
ผมวิ่งมาจ้าเอ๋
เฮ้ยใครเปิดทีวีไว้
โอเค ผมว่าการการที่เนียนเนี่ยคือเราจะต้องเดินนะเดินไปเรื่อยๆมันจะเนียนนะมันจะเนียนโดยธรรมชาติ
อืมเดินไปเลย โอ้ยเหลือเก้านัด
นั่น
โอ้ โอ้
ไอ้กิริวิ่งผ่านผมอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอวะ เอ้ย แปดนัด
คิดว่า
เอ้ยโอ้ เอ้ยแม่งจุกชิบหายเลย
Boom! Headshot!
กิริอย่าโอ
นี่มีมันมีฮิตบล็อก
ผมตายเลย
เหลือหกนัดแล้วปะ เออ
เหลือหกแล้วเหลือหกแล้ว
มองมองมองหน้ากระสือข้างหลังคิดว่าค้างมาแป๊บนึงได้ไหม <laughs> มองไว้มองไว้ก่อนมองไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยมองไว้ก่อนดิ
เอ้ยตอนนี้ผมเห็น
คิดว่า
โอเค
ละตอนนี้ผมเห็นละผมเห็นคุณแจ๊บละผมเห็น
มองแล้วมองแล้ว
มองมองมองค้างไว้นะผมจะ
คุณแจ๊บละ
มองแล้ว
ใบให้โอเคไหม
โอเคได้
เอ้ย ใครโยนไข่
เอ้ยโยนอะไรวะ
ใครโยนไข่ไปวะกูเห็นนะ มีคนปาไข่ใส่คิริอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ
อยู่ไหนวะ สแกนแล้วสแกนแล้ว เมื่อกี้เลยกี่นัดนะหกใช่ไหม
เหลือหกเหลือหกเหลือห้า
เอ้ยห้านัด
แถว <laughs> คิริไม่
<laughs>
คิริไม่เห็นจริงเหรอวะ คิริคนคนคนมันเดินชนกันอย่างนั้นได้นะจริงๆแล้วอ่ะมันเดินชนแล้วมันจะจะเป็นอย่างนั้นเลยคิริ ผมว่านะ
แต่ว่าตัวผมตัวผมมันเต้นไม่ได้อะคิดว่า
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ตัวมันจะแบบ
อยู่ไหน วะ
อยู่แถวนี้แหละคิริอย่าเดินไปไกลอย่าเดินไปไกลอยู่แถวนี้แหละ
มีใบไหมมีใบไหมมีใบไหม
อยู่อยู่ใต้ถุนบ้านคำใบ้อยู่ใต้ถุนบ้านนะ
<laughs>
อ่าแล้วจะเปลี่ยนที่ไหมน่ะ
ไม่เปลี่ยน
บอกแล้วจะเปลี่ยนที่ไหมน่ะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไหนวะ นี่ไง
Boom! Headshot!
เออ
โอ้
แล้วเป็นหัวคู่
มันมันมี hitbox อยู่แล้วมันมันยิงโดนอยู่มันมี hitbox อยู่
ใช่
โอเคครับถ้าทุกคนอยากให้มี อี พี ต่อไปเนี่ยฝากกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับแล้วเราจะทำต่อ อี พี สอง โดยใน อี พี ต่อไปเนี่ยอาจจะให้แปลเป็นสิ่งของได้นะมันจะได้หายากหน่อยเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันลาตรีสวัสดิ์